สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมทีเด็ด โจ๊กเกอร์เหมือนเดิมครับผม วันนี้ผมจะมาวิพากษ์วิจารณ์มวยศึกมวยดีวิถีไทยทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า บูอารีนาแพร่กษา พร้อมชี้แนวทางมวยน่าลุ้นน่าเชียร์ และทีเด็ดจากผมทีเด็ด โจ๊กเกอร์ ฟังไว้ เอาไปเป็นข้อมูล ฟังไว้ไม่เสียหายอะไร ฟังแล้วไม่เสียเปรียบใครแน่นอน บอกไว้ก่อนเลย การวิจารณ์ของผม จะพูดมากหรือพูดน้อยขึ้นอยู่กับดีกรีในร่างกาย แต่ข้อมูลสายผม ฟังไว้ไม่เสียเปรียบใครแน่นอน เอฟ ซี ผมรู้ดี ผมมีดีที่ข้อมูล เสียงและโปรไฟล์อาจดูไม่มาตรฐาน แต่วัดกันที่ผลงานนะครับผม ผมวิจารณ์ตามอารมณ์ บางวันก็ฟังรู้เรื่อง บางวันบางวันก็ฟังไม่รู้เรื่อง บางทีผมวิจารณ์เองผมยังฟังไม่รู้เรื่องเลยครับผม ฮ่าฮ่า ไปฟังคู่มวยประจำรายการพร้อมฟอร์มหลัง และแนวทางมวยน่าลุ้นน่าเชียร์และทีเด็ดสองตัวเน้นๆจากผมทีเด็ด โจ๊กเกอร์กันเลยครับผม คู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่าง ชนะศึกเล็กนครศรีพบกับแมนยู หนุ่มป้อมคาแคร์เป็นพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์คู่ที่สองดาวทองพันมหาชัย พบ เพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้ว เป็นพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์คู่ที่สามสิงห์ดำ รถบ้านสมเกียรติตังพบกับ ธนนชัยสอสัตชัยยิมเป็นพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ คู่ที่สี่จรวดศึกกกัมปนาทพบกับอเล็กเพชรรุ่งเรืองเป็นพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ ไปที่คู่ที่หนึ่งกันเลย คู่ที่หนึ่งชนะศึกเล็กนครศรีหรือ เค ที วาย มวยไทยยิมหรือต่อพีรพัฒน์ เป็นมวยไฟเตอร์อาวุธหนักแรงประเภทเดินเตะเดินต่อยจับติดล็อกลัดมัดตี ฟอร์มหลังมีชนะน็อกพายับน้อยจอชัยวัฒน์เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ที่ช่องสามอ้อมน้อย วันที่ยี่สิบห้ามกราคมหกสามชกเป็นคู่ที่หก แพ้น็อกโป้งศักดิ์สิทธิ์พ่อเหล็ก แม็กมวยไทย ห้าสิบสามกิโลกรัมค่าตีค่าเฉลี่ยเป็นปอนด์ก็ราวร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปดปอนด์นี่แหละ ส่วนคู่ชก แมนยูหนุ่มป้อมคาแคจตุรัสเป็นมวยไฟเตอร์บูโดดันอาวุธหนักแรงหมัดศอกคมประเภทเดินเตะเดินต่อยจับติดล็อกลัดมัดตี ตัวนี้หมัดหนักจริงนะ ฟอร์มหลังมีชนะน็อกสิงห์พยัคฆ์พยัคฆ์ลำพองหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ที่บัวอารีนา ชนะน็อกพายดำอสกุลสิงห์ที่ต่างจังหวัด คู่นี้ผมชี้ไปที่แมนยูหนุ่มป้อมค่ายแคร์เป็นทีเด็ดห้าดาวจากผมทีเด็ด โจ๊กเกอร์ ไม่พูดมากลากยาวไปเลยคู่นี้ สายต่ำทำงานจับนับน็อกไปด้วยเลย อย่าตกใจจัดไปเลย เดทเปิดมาแบบไหนก็จิ้มไปเลยครับผม อย่าคิดมากหัวล้านเปล่าๆหนักแรหนักแรกกว่าเยอะ ไปต่อคู่สองกันเลยครับผม คู่ที่สองดาวทองพันมหาชัย หรือดาวทองสิทธิพิชิตชัย เป็นมวยไฟเตอร์อาวุธหนักแรงประเภทเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัด หมัดศอกคมโป้งนับโป้งน็อกได้ เข่าในล็อกรัดมัดตีสู้ หัวจิตหัวใจดี ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้ว ชนะคะแนนเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้ว ส่วนคู่ชก เพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้ว หรือยอดแสนไกล มอบุญสมศรี เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่น มีแข้งมีหมัดศอกเสริมที่ออกได้ดี ประเภทเดินสาดแข้ง เปิดเกมจับติดล็อกรัดมัดตี มีดีที่วงใน วงในแข็งแรงแข็งแกร่ง แทงลึกแทงเจ็บ แต่จะเป็นมวยประเภทที่ไม่ค่อยชอบหมัดศอกสักเท่าไหร่ โดนทีไรออกอาการทุกที ฟอร์มหลังมี แพ้คะแนนดาวทองพันมหาชัย แพ้คะแนนเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้ว ชนะคะแนนงาเทาปอวราลักษ์ แพ้คะแนนมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม คู่นี้ผมชี้ไปที่ดาวทองพันมหาชัย ผมชอบไปที่ความหนักแรงของอาวุธลุ้นที่หมัด ตรงข้ามไม่ค่อยชอบหมัดศอกสักเท่าไหร่ คู่นี้เคยชกกันมาแล้ว ผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละครั้ง ส่วนครั้งหลังดาวทองชนะมา ที่บูอารีนานี่แหละ วันนี้ผมชี้ไปที่ดาวทองพันมหาชัย เป็นมวยน่าลุ้นน่าเชียร์ครับผม ไปต่อกันที่คู่ที่สามกันเลย คู่ที่สามสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตัง เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่น มีแข้งมีหมัดศอกเสริม ประเภทเดินติดเดินชน เดินเตะเดินต่อย จับติดล็อกรัดมัดตีและยังมีฟันศอกสลับที่ออกได้ดีและรุนแรง แต่จะเป็นมวยประเภทที่โดนหนักไม่ค่อยได้ โดนเฉพาะขาถ้าโดนเตะขาเจาะยางจะออกอาการทันที ฟอร์มหลังมี ชนะคะแนนพรทอง เฮียพงเมืองเลย ชนะน็อกก้องเมืองตังแก้วสำลิด ส่วนคู่ชกธนนชัยสอสัตย์ชัยยิม หรือเพชรโทปอฉลาด เป็นมวยฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรง หมัดศอกคม เดินได้ถอยเป็น หลักเหลี่ยมดี ฝีมือดี ฝีมือมวย สมองมวยไอคิวมวยดี แต่จะเป็นมวยประเภทโดนหนักไม่ค่อยได้ ถ้าโดนบทโดนบี้ หนักๆปลายๆมักออกอาการยุบอาการย่นให้เห็นตลอด ฟอร์มหลังมี ชนะน็อกก้าวกระหลัด จิตเมืองนนท์ ชนะน็อกยกเมืองไทย เสมอมังกรเพชรสกสุไหงยิม คู่นี้ผมชี้ไปที่ธนนชัยสอสัตชัยยิม เป็นทีเด็ดห้าดาวจากผมทีเด็ดโจ๊กเกอร์ ไม่พูดมากลากยาวไปเลยคู่นี้ ถึงตรงข้ามจะฟอร์มสดชนะติดต่อกันมาหลายไฟต์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าช่วงนี้ยุคโควิด ตรงข้ามเป็นมวยเข่าติดวงในเราไม่ได้ เราไม่กลัว จัดไปธนันชัยอย่าตกใจจัดไปเลย ทีเด็ดห้าดาวจากผมทีเด็ดโจ๊กเกอร์ ไปต่อกันที่คู่ที่สี่กันเลย จรวดศึกกกัมปนาทเป็นมวยฝีมือครบเครื่องถนัดซ้าย เตะหนักต่อยแรงหมัดศอกคม มีแข้งซ้ายที่ออกได้ดีได้รวดเร็ว เข่าในมีล็อกรัดมัดตีสู้ ประเภทตั้งรับจับทางเก่ง ดักเตะซ้ายต่อยซ้ายฟันศอกซ้ายเน้นๆ แต่จะเป็นมวยประเภทแรงปลายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดนบทโดนบี้หนักๆท้ายๆมักมียุบมีย่นให้เห็นเป็นประจำ ฟอร์มหลังมี ชนะคะแนนเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์ชนะน็อกเจมส์ศักดิ์เพชรเกียรติเพชร แพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ ส่วนคู่ชกอเล็กเพชรรุ่งเรือง เป็นมวยครบเครื่อง ตั้งรับมีดักเตะดักแทง เกมเดินมีเดินเตะ เดินแทงจับติดล็อกรัดมัดตี หัวจิตหัวใจดีใช้ได้ ถนัดตั้งรับจับทาง ดักเตะดักแทง แต่จะเป็นมวยประเภท เกมเดินระบบป้องกันตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฟอร์มหลังมี แพ้คะแนนจรวดศึกกกัมปนาทแพ้น็อกฝนหลวงสิทธิ์บุญมี ชนะคะแนนเด่นณรงค์ทอนิยมสุข คู่นี้ผมชี้ไปที่จรวดศึกกกัมปนาทเป็นมวยน่าเป็นมวยน่าลุ้นน่าเชียร์เข้าก่อนเห็นตัวก่อนได้ลุ้นก่อน คู่นี้เคยเจอกันมา แบบว่าจรวดศึกชนะมาแบบว่าสนุก ต้นต้นจรวดศึกวางแข้งซ้ายได้ดีกว่าออกนำไปก่อนหลายลี้ ส่วนปลายปลายมีเสียวหน่อยเพราะโดนบทโดนบี้ไป ออกอาการวูบวาบแต่ก็พาตัวรอดเอาชนะมาได้ แบบชนิดว่า เสียวนิดๆ มาวันนี้เจอกันใหม่ ผมยังมองว่าแข้งซ้ายจรวดศึกทำงานได้ไวกว่า สรุปมวยรักมวยชอบทีเด็ดสองตัวเน้นๆจากผมทีเด็ด โจ๊กเกอร์ ตัวที่หนึ่งแมนยูหนุ่มป้อมคาแคร์ ตัวที่สองธนนชัยสอ ชัดชัยยิม และมวยน่าลุ้นน่าเชียร์อีกสองตัวคือจรวดศึกกอกัมปนาทเข้าก่อนเลย ไปก่อนเป็นลี และอีกหนึ่งตัวคือดาวทองพันมหาชัย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม เอฟ ซี ผมอย่าตกใจจัดไปเลยครับผม